เดี๋ยวกูอาบหลังจากแม่ อันนี้คือลักษณะรั้วนะกับบ้านข้างเคียง นะ กับบ้านข้างเคียงมันนะ นี่อันนี้รั้ว ปกติไอ้บ้านหลังแรกมันเนี่ยชายคามันจะไม่มีทางสูงเกินในตัวนี้ นะ ส่วนไอ้นี่บ้านปลูกหลังที่สองครั้งที่สอง นะรูเต็มไปหมดอย่างนี้เนี่ยลักษณะมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะชายหลังคาเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันไม่มีวันที่จะเกินเพราะว่าที่บ้านนี่สแลนสูงกว่า ซึ่งอันเนี้ยมันสูงกว่าและมีรู นะ สูงกว่าเห็นไหม เคยถ่ายไปได้ลักษณะอย่างเงี้ย ตัวเจ้าของบ้านรู้ดี แต่ไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น และยังอยู่อาศัยได้ไงก็ไม่รู้ทั้งๆที่ไม่ปรับปรุง นะ และสังเกตวัสดุที่แม่งใช้นะ สังเกตวัสดุที่มันใช้แบบติดๆปะๆแปะๆห้อยๆแขวนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสือกส่องเลยเกินเนี่ยนี่ สูงเกินไป สูงและมีรู นะ แล้วก็ยังส่องกูอยู่ทุกวัน ยังกล้าส่องกูอยู่ทุกวัน ซึ่งไม่น่าจะกล้าส่องกูได้ ลักษณะอย่างเงี้ย นะ ส่องแม้กระทั่งรูห้องน้ำบ้านมัน ซึ่งอยู่ในภายในอาคารมึงต้องไม่มีรูแต่มึงก็เสลอมีรูมาอีก นะ ลักษณะมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังสูงกว่าเห็นไหม โอ้โห แหมมันสูงได้ใจจริงๆเลย แล้วมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่และไม่กระดิกสักอย่าง นะ ถามไปดิ เนี่ยมันก็ยังอยู่ดีว่ะเฮียเปิดไฟอยู่ดีว่ะ ยังอยู่อาศัยปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง นะหน้าร้านก็ลักษณะอย่างเงี้ย ไม่มีการกันแม้กระทั่งจอดรถทุกชนิดด้วย ซึ่งมันเป็นเลนถนนที่พุ่งมาทางหน้าบ้าน คนอื่นเขามึงต้องกันครับ เลนปกติเขาจะวิ่งกันอย่างเงี้ย แสดงว่ามึงต้องกันมุมฝั่งแถบนี้ ระเบียงมัน ติดหัวกระบาลอย่างนี้เลย นะติดหัวกระบาล ติดหัวกระบาลอย่างนี้เลย ติดหัวกระบาลหน้าต่างก็อยู่บนหัวเหมือนเดิม ปกติไอ้รูเนี่ยเป็นรูเล็กๆเคยเห็นตั้งแต่รูแรกแล้ว มันก็รู้อยู่แล้วมันมีไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ยังอยู่เหมือนเดิมเปิดไฟสว่างไสวเปิดกิจการอยู่อาศัยปกติทุกอย่าง ก็เหมือนจะยิ่งกว่าเก่าด้วยมั้ง ทำไมฝั่งนี้โล่งจังครับไอ้ฝั่งแถบนี้ทำไมมันโล่งจังครับ ทั้งที่รถเนี่ยมันต้องวิ่งมาทางฝั่งกูเนี่ยมึงเห็นไหม รถมันต้องวิ่งมาหากูทางเลนนี้เนี่ยมันอยู่เลนฝั่งนี้เนี่ย นะ มึงต้องกันตรงนี้เพราะยังไงรถมันต้องวิ่งตรงนี้พุ่งมาทางนี้ แต่มีแต่ของกูหมดเลยครับที่กูกันเนี่ยมึงไม่มีเหี้ยอะไรแม้กระทั่งท่อน้ำทิ้งมึง นะเพราะว่าข้างหลังไปข้างหน้าไม่ได้มึงเลาะข้างบ้านตัวเองไม่ได้มึงไม่สามารถเดินทำอะไรได้เลย นะ ด้านข้างมึงก็โล่งกล้องมึงก็ส่องกูเนี่ยหันมาส่องหน้าบ้านกูตลอดเวลานะ มึงติดกันยังไงป้ายมึงก็ติดไปทางนี้ทางนี้มึงถึงไม่กัน ทั้งที่ป้ายข้างหน้ามึงต้องติดอย่างนี้ไอ้ป้ายนั้นก็ติดอย่างนั้น ระเบียงก็อย่างนี้ก็ยังอยู่ นะ กูเดินได้24 ชั่วโมงนะมันเป็นที่กูแต่มึงมีรูติดที่กูไม่ได้ แล้วมึงก็ยังอยู่อาศัยเหมือนเดิม แบบนี้เลยเนี่ย ฮะ แหมแล้วก็ ขยัน ขยันจริงๆ นะมันขยันจริงๆเลยกับเพื่อนพวกมึงเนี่ย นะ ที่ล้อมรอบเนี่ยพร่ำให้กูรำคาญอยู่ทุกวัน ไหนดูดิว่ากูมีรั้วเนี่ยมันมองไม่เห็นกูได้จริงเปล่าวะมึงดูดิ ไอสัตว์สูงขนาดนี้ ฮะ ไอ้ห่า ทำอะไรมึงทำอะไรกัน